ต้นทุนแรงงานจะเพิ่มประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ถ้าเพิ่มเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ ค่าแรงเพิ่มเนี่ย คนที่จะโดนหนักสุดก็คือภาคบริการ มันก็อาจจะ เอ่อ เป็นผลกระทบที่ไม่ค่อยดีนัก เป็นผลกระทบในทางลบมากกว่าบวกในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีค่ะ
ขอกลับมาที่หนึ่งในนโยบายที่มีคนพูดถึงมากที่สุดอีกนโยบายหนึ่งของพรรคก้าวไกลก็คือการเตรียมปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ เนื้อหาที่ทาง ดี บี เอส Vickers ศึกษานโยบายข้อนี้ของพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าปรับเนี่ยปรับเยอะไหม แล้วถ้าปรับเนี่ยจะดีจะเสี่ยงอย่างไร แล้วถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยใครมากใครปานกลางใครน้อย พี่ใหม่ช่วยฉายหน่อยครับ พี่ใหม่ครับ
ค่ะ ก็คือเราก็เอาจากแนวนโยบายนะคะ ของทั้งพรรคก้าวไกล แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาล ที่จะ เอ่อ มี เอ่อ เป้าหมายในการที่จะขยับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมานะคะ เพราะว่าค่าครองชีพของ ของประชาชนก็สูงขึ้นมาก แต่ค่าแรงต่อวันเนี่ย ถ้าเทียบกับประเทศพัฒนาแล้ว เขาก็มองว่า เออ มันก็ยังต่ำเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ค่าแรงเฉลี่ยของประเทศไทยนะคะ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ย คือแต่ละจังหวัด เอ่อ แต่ละโซนไม่เท่ากันนะ แต่เราเอามาเฉลี่ยก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาทต่อคนต่อวัน นี้มันก็มีเลขที่เขาบอกว่าจะปรับขึ้น มีทั้งเลข สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย ก็จะเป็นลักษณะของการทยอยปรับขึ้น เราก็เลยมาศึกษาดูว่าถ้าจาก สามร้อยสี่สิบ ไปเป็น สี่ร้อย สามร้อยสี่สิบ ไปเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย มันจะมีผลกระทบเท่าไหร่นะคะ จาก สามร้อยสี่สิบ ไปเป็น สี่ร้อย คือขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากระโดดไปเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เลยเนี่ย ขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญอยู่ ทีนี้มาดูว่าถ้าขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สามร้อยสี่สิบ เป็น สี่ร้อย ค่าแรงทั้งระบบของประเทศไทยที่มีคนในวัยทำงานอยู่ประมาณ คนมีงานทำอยู่ประมาณ สามสิบเก้าจุดหก ล้านคนเนี่ย ต้นทุนแรงงานจะเพิ่มประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ถ้าเพิ่มเป็น สี่ร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเพิ่มเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ ค่าแรงงาน ต้นทุนค่าแรงจะเพิ่ม หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทนะคะจาก
อืม
คนที่มีงานทำ เอ่อ ปัจจุบัน สามสิบเก้าจุดหก ล้านคน ทีนี้มันก็ต้องกระจายไปแต่ละธุรกิจและ ภาคอุตสาหกรรม ภาคบริการ ภาคเกษตร ภาคประมง ใครจะโดนมากโดนน้อย เราก็ไปดูที่ทางสภาพัฒน์เขาศึกษาเอาไว้เมื่อปี หกหนึ่ง สภาพัฒน์เขาศึกษาไว้ว่าสัดส่วนต้นทุนแรงงานของภาคบริการเนี่ย
อืม
ใช้แรงงานเยอะสุดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ภาคเกษตรประมงเนี่ยประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมโดยรวมประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ค่าแรงเพิ่มเนี่ยคนที่จะโดนหนักสุดก็คือภาคบริการ รองลงมาคือภาคเกษตรประมง แล้วก็ค่อยเป็นภาคอุตสาหกรรม ทีนี้ภาคบริการมีใครบ้าง เช่นโรงแรม รีสอร์ท สปา ร้านอาหาร คืออะไรก็แล้วแต่ ที่ต้องใช้คนเนี่ยมาสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการ อันเนี้ยก็คือจะเป็นอะไรที่โดนผลกระทบจากค่าแรงขั้นต่ำ ปรับขึ้น นะคะ มากที่สุด ส่วนภาคเกษตรประมงก็จะรองลงมา ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วมันจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนที่จะเพิ่มขึ้นอย่างภาคบริการเนี่ยต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกษตรประมงจะขึ้นประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมก็จะขึ้นประมาณ
อืม
หนึ่งจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบทางด้านลบ
อืม
ก็เรียกว่า margin ก็หายกันไปประมาณนึง แต่ มันขึ้นอยู่ที่ว่าว่า แล้วต้นทุนเพิ่ม ค่าแรงเพิ่มเขาผลักภาระไปยังค่าบริการและ
ครับ
สินค้าได้มากน้อยแค่ไหน อ่า ถ้าเขาผลักไปได้เยอะ เขาก็ เอ่อ เขาก็ถูกกระทบน้อย ถ้าผลักไปได้น้อยก็ต้องรับไว้เต็มๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ค่าแรงที่เพิ่มมันก็บวก เพราะว่าคนมีรายได้เพิ่มก็ต้องจับจ่ายใช้สอยเพิ่ม
อืมๆ
ถูกไหมคะ เพราะงั้นอันนี้มันก็ต้องไปดูแล้วว่าอัตราการหมุนเวียนของปริมาณเงินของไทยเราเนี่ย มันเยอะไหม อันนี้ก็เลยไปดู study ของทางแบงก์ชาติ ปรากฏว่าการหมุนเวียนของปริมาณเงินของไทยเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคุณยุทธนา ของอเมริกาถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดหรือช่วงปกติเนี่ยเขาหมุนกันประมาณ
อืม
หนึ่งเท่าสองเท่า ของเราเนี่ยไม่ถึงหนึ่งเท่าเลย นั่นแปลว่าได้เงินมาเนี่ยคนบางทีก็ไม่ได้เอาไปใช้ทั้งหมดนะคะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็อาจจะเอ่อเป็นผลกระทบที่ไม่ค่อยดีนัก เป็นผลกระทบในทางลบมากกว่าบวกในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี ดังนั้นเนี่ยเอ่อเราจึงมองว่าการปรับขึ้นค่าแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะปรับขึ้น เพราะค่าครองชีพสูงแต่ก็จะต้องดู timing อันเหมาะสมด้วยนะคะ ก็คือเชียร์ให้คน ผู้ใช้แรงงานทั้งหลายรวมทั้งตัวเองเนี่ยก็ควรที่จะได้รับผลตอบแทนจากการทำงานสอดคล้องกับอัตราเงินเฟ้อที่เป็นอยู่ในระบบนะคะเพียงแต่ว่าก็ต้องดูว่าถ้าเขาขึ้นค่าแรงให้เราเยอะแต่ปรากฏว่าอ้าวสุดท้ายท้ายสุดต้องมาปลดคนต้องลดคนเนี่ยมันก็ไม่ดีมันก็ต้องหาตรงกลางมา
อืม
balance กันนะคะก็เอ่อก็เนี่ยค่ะรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาก็คงต้องมาศึกษาเชิงลึกแล้วก็ดูเอ่อเวลาอันเหมาะสมที่จะดำเนินนโยบายพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ พี่ใหม่นิดนึงนะครับ ในเรื่องนี้ผมจำได้ว่ามีผลทำให้หุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมีบางวันเนี่ยพอพอก้าวไกลชนะเนี่ยนะมีเซเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอมตะหรือ ดับเบิลยู เอช เอ อ่ะถามว่าเกี่ยวอะไรเขาบอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่าค่าจ้างแรงงานถูกปรับขึ้น ข้อดีข้อเสียพี่ใหม่บอกไปแล้ว แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่านะต่างชาติที่เตรียมจะย้ายฐานการผลิตมาบ้านเราเนี่ยจะชะงักไหม จะชะลอไหม หรือถึงขนาดเปลี่ยนใจไปเวียดนามหรือไปที่อื่นหรือเปล่าด้วย อันนี้พี่ใหม่มองยังไงครับ
ใช่ ก็มองว่าเอ่อเป็นอะไรที่เอ่อมีน้ำหนักเพราะว่ายังไม่ได้ปรับค่าแรงขึ้นเนี่ยทุนที่เป็นเอ่อ direct investment เนี่ยนะคะก็เราก็มีคู่แข่งที่หายใจรดต้นคอเราอยู่แล้วอย่างเวียดนามนะคะแล้วก็ตอนนี้ลาวก็ก็มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มาเป็นคู่แข่งเอ่อเรียกว่าอะไรยกระดับมาเป็นคู่แข่งที่สำคัญอีกคนหนึ่งหรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะเอ่อเนี่ยแหละค่ะแล้วถ้าเราค่าแรงขึ้นเยอะๆมันก็อาจจะมีผลอย่างที่คนกังวลกันค่ะนอกเหนือจากนิคมแล้วก็มีกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเยอะนะคะต้นทุนแรงงานก็ประมาณ
ครับ อืม อืมอืม ครับ
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนเอ่อรวมของเขาค่ะก็ก็ก็ได้รับผลกระทบอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับงั้นงั้นนิดนึงพี่ใหม่ไหนๆแตะเลยนะผมไม่แน่ใจว่ารับเหมาก่อสร้างบางบริษัทเนี่ยโดนเรื่องนี้หรือโดนเรื่องการเมืองเช่นเดียวกับอสังหาบางตัวที่เคยขึ้นก่อนเลือกตั้งแล้วพอเพื่อไทยไม่ได้ชนะที่หนึ่งเนี่ยลงสวนกับของผลประกอบการที่ดีเลยอ่ะเอาตกลงหุ้นเนี่ยราคาไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลประกอบการไม่ได้ขึ้นอยู่กับพื้นฐานแล้วเหรอครับเวลาการเมืองแรงๆเนี่ยครับพี่ใหม่ยังไงครับเนี่ย
ค่ะ แม่ เอาจริงนะราคาหุ้นน่ะคนที่ลงทุนก็จะรู้อยู่แล้วว่าหุ้นขึ้นอยู่กับหนึ่งก็คืออ่าปัจจัยพื้นฐานของตัวเองอันที่สองก็คือ sentiment ก็มีผลเนาะ
ครับ
แล้วก็การเมืองมีผลไหมก็ก็มีผลด้วยเช่นกันเพราะว่า การเมืองเศรษฐกิจมันก็เป็นการลงทุนมันเป็นสิ่งที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด นโยบายของ เอ่อ รัฐบาลนโยบายของนักการเมืองที่เข้ามาเป็น เอ่อ รัฐบาลมาดูแลประเทศชาติมันก็ย่อมมีผลต่อทิศทางเศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอยู่แล้วอะพี่ว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ <chuckles> เพราะ เพราะฉะนั้นนะครับ เกิดขึ้นได้นะ <chuckles> เกิดขึ้นได้นะครับ
เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้ เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
นะช่วงนี้ครับ ขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะครับ นะขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับใน Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ หลักสูตรปิดผ่านทาง Facebook หลักสูตรล่าสุดของเรานะหลักสูตรนี้เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ โดยท่านอาจารย์ปรีลุประสิทธิ์นะครับ สมัคร Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำ เรามอบหนังสือจับจังหวะซื้อขายด้วย Indicator โดยเฉพาะเน้นการจับจังหวะเข้าออกเล่มนี้ให้ มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สนใจก็เพียงสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ ได้เลยนะหรือติดต่อโดยตรงผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับนะนี่คือล็อตล่าสุดนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย จับจังหวะซื้อขายหุ้นด้วย Indicator เล่มนี้ก็ดีนะครับ นะนี่คืออีกโปรนึงครับ นะ ซึ่งการวิเคราะห์ตัว Volume ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจควรจะต้องมีความรู้ควบคู่กันไปด้วยนะครับ นะท่านที่ถามถึง Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสอง จับจังหวะการลงทุนหุ้นแบงค์ นะครับ Top ไฟว์ Bank นะครับ Top ไฟว์ Bank นะครับ และนะ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสาม นะสแกนหุ้น อย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน นะถ้าท่านสนใจสมัคร สอง หลักสูตรนี้พร้อมกัน Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสอง และ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสาม ท่านจะได้ราคาพิเศษ ต่อที่หนึ่ง ต่อที่สองครับ ท่านจะได้รับหนังสือเล่มนี้นะครับ มอบให้ไปด้วย มีจำนวนจำกัดนะครับ Volume Profile ศาสตร์แห่งนักเทรดวงในมูลค่า สามร้อยยี่สิบ บาท มอบให้ไปด้วยนะครับ เป็นนะเป็นต่อที่สองนะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ โปรคู่คลายร้อน นี่คือ สอง ผลงานหนังสือดีๆ ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร ยี่สิบสาม เคล็ดลับลงทุน เล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เอ่อ เป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโตนะครับ คำเตือนคริปโตมันเสี่ยง อ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะ สีดำซ้ายมือ คู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริง ตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริง เข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก เอ็น เอฟ ที รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับ นี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า สี่ร้อย บาท เล่มขวามือนะครับ เล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับ คู่มือเริ่มต้นเทรด คริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับ เล่มขวามือมูลค่า สี่ร้อย บาทนะโปร ยี่สิบสาม ก็คือซื้อ สอง เล่ม จากราคาเต็ม แปดร้อย เหลือเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก หนึ่ง ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย